น้องๆทั้งสี่คนต้องเล่าก่อนว่าเคยผ่านการออดิชั่นสดมาแล้วนะคะ อาจจะพลาดหวังไปเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเคยไปออดิชั่นที่ไหนกันมาบ้างนะคะ
สวัสดีครับกายนะครับ เคยไปออดิชั่นที่ภาคใต้ครับ
นันค่ะ เคยไปออดิชั่นที่อีสานค่ะ
อีกค่ะเคยออดิชั่นที่เชียงใหม่ค่ะ
เอ่อ yes ครับ ออดิชั่นครบหมดเลย
แล้วเราคิดว่าวันนี้เนี่ยที่สุดหลังจากที่เราพยายามมาอย่างมากมายแล้วออดิชั่นด้วยตัวเองก็แล้วออดิชั่นออนไลน์ผ่านเข้ามาก็แล้วเวิร์กช็อปก็แล้ว วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเตรียมมาเราคิดว่าเราเต็มที่ ที่สุด หรือยัง
คือเรายังไปได้อีกนะครับ ความเป็นจริงนะแต่ว่าในช่วงเวลาที่ระยะเวลาที่ผ่านมาที่มีการออดิชั่นเนี่ยก็ เราพัฒนาไปไกลกว่าที่เราคิดมาก
คิดว่าเอ่อทำเต็มที่แล้วค่ะ แต่ว่าเอ่อถ้าสมมุติซ้อมมา แปดสิบ ก็วันนี้ก็เหลือ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความความเกรงความอะไรที่แบบว่ามามาดูดพลังเราไป
ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่ที่สุดแล้ว แต่ว่า ก็เหมือนตื่นเต้นนิดนึง ก็เลย drop ไป
ผมก็โอเคแล้วครับ พอใจแล้วครับสำหรับที่ตัวเองทำ
งั้นขอให้ทั้งสี่คนโชคดีนะคะ ค่ะ